ครับผมสวัสดีครับ ผมมาพบพ้อกับบ่าวนุอีกแล้วสำหรับห่างหายไปโดนมื้อนี้นั่น มื้อนี้พามาพ้อพี่พาน้องเฮาอีกแล้วมื้อนี้นั่น ไอ้หนุ่มหน้ามนคนบ้านไกล หนุ่มคนไทยเฮาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนครับพี่น้องหากับข้าวกับน้ำกินกันหลังเลิกการเลิกงาน นี่ครับผมกับข้าวกับน้ำบ่าวนุก็หลากหลายคือเก่า เนื้อราบครับผมเปิดเด้อเด้อเปิดเลยเปิดเลยหนูผูกเขากับมีคือเก่าผู้อยู่ทางผลหลากหลายครับผม ข้าวกับน้ำเลิกการเลิกงานมาใส่งานเฮา นี่แหละพี่น้องคนไทยเฮาห่างบ้านห่างเมียงมา ห่างขอบห่างครัวมากอะ พอกับข้าวกับน้ำกะของไทยเฮาหลากหลายครับผมบ่าวนุก็คือเก่า กับข้าวกับน้ำ เอาอย่างเนี้ย
น้ำยาล้างตา
น้ำยาล้างตามีจ้า อัพซ่าอัพซ่า แล้วพี่ดูให้แป๊บนึงครับผม นี่แหละครับผมคอยเบิ่งกันยาวๆไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวนุก็สิขายของไปนำเบิ่งกันไปยาวกันไปครับผม เบิ่งวิวบรรยากาศกันไปนำ ว่าบ่าวนุสิพาไปใส่เนี่ยเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับผม เบิ่งวิว เบิ่งพี่เบิ่งน้องเข้าไปเรื่อยๆครับผมผู้ใดเห็นพี่เห็นน้องทักทายหากันได้ครับผม ทักทายหากันได้นะจ๊ะเดี๋ยวบ่าวนุขายกับข้าวแป๊บนึง
43
อะไรอร่อยอร่อยหากินกันนะจ๊ะ
010 429 788 42 43
เอายี่ห้อนะ
010 429 78843
ตั้งไปเลยวะพอแล้วบอก พอแล้วค่อยว่า พอแล้วค่อยว่านะจ๊ะ
ให้แสดง
อากาศหนาวแล้วเด้อจะพากันประมาทเด้อแล้วก็เก็บ
ผู้ใดหนาว
พากัน
ผู้ใดหนาว
ใส่เสีย มันแม่นอย่างนี้ดึกที่ใส่นี่มันแม่นอย่างนี้ดึกนี่
4 ทุ่ม
5 ทุ่ม 6 ทุ่มนี่พอแล้วบ่พอแล้วบ่
ทั้งนี้หนาวแต่ถ้าเย็นคักกว่านี้บ่หนาวได้ไหม
ผมว่าผมอยู่อ่อน
โอนไม่ได้บอก17 23 23 27 23 25 25,000
กินแต่มาม่าใช่ไหม เชื่อ
ยาโทรศัพท์ผมมา
ครับ
<laughs> 25,000
ขายแหละ
คนเอามาขายป่ะเอานึกว่าเขาเอา
เอาหยิบเลยหยิบเลยมันไม่มีหม่องวางหยิบเลย
ขายมันมาขาย
หยิบเลยหยิบเลย เอาลงให้แน่นั่นเอาลงในตะกร้าของดองนะ
บ่มีขนมบ่
กองกองไว้ฮะ กองกองไว้เอาอันหมักอันนั้นขึ้นได้ไหม
คืออะไรนี่
ขนมชั้น
ไอ้มะม่วงกวนน่ะ เออนั่นแหละพี่นาก็ไม่เอาใส่ตะกร้า เออวางวางไว้หั่น 25,000เด้อ พี่นาโทรศัพท์มาถ่ายรูป
ถูกอาด
โอ้ยกระเทียม กระเทียมอันเดียวหรือคู่
พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่
พอแล้วบ่นี่ ครับผมเอาโอเคเด้อ สาม ตัวอันนี้เป็นคู่ให้ 5 10 5 15 วันนี้ 15,000 ครับผม ครับผม ยึดเป็น 15,000 เด้อ นี่แหละครับผมพี่น้อง ผู้ใดอยากกินกับข้าวกับน้ำกับมาหาเบิ่งครับผม คุณหัวหน้าแก๊งครับผม ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านยืนที่ทางพุ่นครับผม พุ่นพากันไปไสมาบ่หั่น ไปหาปลาหรือเลิกงานบ่หั่น โอ้ ทำโอบ่ โอ้ เดี๋ยวนี้นี่ขยันเนาะ หลังๆมานี่ซักจะขยันเนาะผู้ใหญ่บ้านนี่ ฮะ ผู้ใหญ่บ้านนี่คือขยันเนี่ย มึงซื้อมือนี่
ลากแล้ว
นี่แหละครับผม เอาโดบไปซะก่อน หาโดบโดบไปซะก่อนครับผม นี่เนี่ยลาบสวยๆครับผม เกียร์ เอาพี่นาเก็บ เอาใส่กระต้าไว้ อันใดบิลรวมเป็น
นี่ละ
ครับผม
เกียร์ละครับ
เอาเดี๋ยวนี้
โอ้ ผมรถ
รถดี
รถห่างๆจักหน่อยละ
<laughs> คอยเบิ่งคอยหากันไปครับผม ที่จะสวยๆงามๆครับผม ใหม่ๆทุกแพ็คครับผม มื้อนี้นั่นบอกเลย อย่าให้พลาด ของแซ่บๆครับผม หากินกัน
ไทยหนองบัวหาแนวสิลงก็บ่ได้ ซื้อแต่ผัก
<laughs> มื้อนี้บ่าวนุเป็นไง พากันได้ยินข่าวบ่ พากันได้ยินข่าวบ่ อันทางหนองบัวลำภูเฮา เสียใจนำพี่น้องเฮาเนาะ ผู้เพิ่นประสบเหตุ นั่นล่ะ แนวบ่ดีก็ได้พากันหากินกันไปครับผม นี่ล่ะครับผม เลิกการเลิกงานมากับม่วนคนไทยเฮา ชีวิตในต่างแดนก็ได้ หาเบิ่งกันไป ปรึกษากัน อากาศเริ่มหนาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดือนนี้เดือน10แล้วครับผม วันที่7วันที่8เดือน10แล้วนะวันนี้เป็นคลิปนี่เป็นคลิปวันที่8เดือน10แล้วครับพี่น้อง อากาศเริ่มหนาวแล้วทั้งเกาหลีครับผมใบไม้เปลี่ยนสีพี่น้อง
ไปครับมาสี่คนครับไม่
อ๋อพี่น้อง
จากบ้าน
ทางไหนมาจากทางไหนพี่น้องครับมาจากทางไหน
บ้านเลย
กระทั่งว่ามาจากจังหวัดไหน
น้องบัวเนี่ย
โอ้ยอยู่บ้านหยังอยู่หนองบัวลำพูนั่น เคลียร์แล้วบ่เคลียร์แล้วบ่ <laughs> ฮะ
น้องบัว
เคลียร์
กาฬสินธุ์บ่
โอ้ เคลียร์ไปทางหนองบัวนั่นพากันสอบถามข้าวกันไป
ว่าน้องบัว
เจ๊ได้เอาตะกร้าลงมาไหมจ๊ะ เบิ่งกันไป
เฮ้ย
มาดูเด้อ หมูปิ้งเดี๋ยวก็ต้องไปเฮ็ดกับเขาวก็มีไปเวฟไมโครเวฟแล้วก็ห่อข้าวไปกินได้เลย นักตกปลานั่นกุ้งฝอยเสียบเบ็ด ไม่ว่า กุ้งฝอยไปเสียบเบ็ดนักตกปลา กุ้งฝอยมี ไปก้อยไปครัวกระแทกกุ้งฝอย ครับผม
ครับ
กับเขาวกับน้ำเขามันน่ะ
จอนเนี่ยครับจอนเนี่ย
นี่กะปิบ่ครับ
กับปีมีเอาหน่อยยังไง
เอาหน่อยครับ
18,000
โอเค
มาจากบ้านไหน
น้องบัวครับผม
น้องบัวบ้านยังน้องบัว
อันนนท์สว่างผู้ดีกีครับหน้ากาก
ถามกันเราเด้อเนาะสองคนน้องบัว
ที่สะพ้ายกับย้วนนั่นตัว
ผู้ใดล่ะครับ
น้องบัว
อันซื้อหนู
หนูบ้านใดครับ
หนูอยู่
น้องบัวพี่ตะคนน่ะ
กุ้มฮะ18,000
หน้าตาดีโอ้มาท่านได้เมาอยู่
เอาที่รักก็ไปกบข้อหน้ากากนะ
น้องบัวหน้าตาดี
น้อง
บ่ที่สว่างอะไรที่บ้านสว่างอะไร
ซื้อหนู
เออ
ผมเห็นหน้าผมเห็นจำได้อยู่
ตัวผู้จัก เพิ่นเป็นเคยเพิ่นเป็นอะไร
เพิ่นอยู่กลุ่มไหนครับ
คุ้มกลางบ้าน
กลางบ้านชื่อหนูว่าที่ผมเห็นหน้าผมจำได้อยู่
ป้าเอียงเพิ่นได้ผัวฝรั่งเริ่มแหละ เพิ่นตัวอ่านตัวจอกันเลย
จากไปย้ายบี บีมีอยู่บ่
ป้า ไอ้ก็เป็นคนอันนั้น ไอ้ก็เป็นคนทั้งนั้น
โอ้หน้าดีนะ
บ้านวิกฤตพุ่น
ทางสุวรรณพุ่น
เออ
เอาดีให้แน่ครับดี
บ้านน้องมาจากคุณ
คนหลายอยู่ครับ
ทั้งน้องบัวบ่
ครับ
โอ้อันนี้หก โอ้
เท่าไหร่นะครับ
3แพ็คหมื่นครับผมเนื้อหมูก็กันเลยเก็บคัดออกมาให้มันได้3แพ็คหมื่น คือมันสิรวมหมูบดหมูชิ้นหมูบดหมูชิ้นหมูปลาหมึกสิสมองสิรวมได้3อย่างหมื่น
ขอบคุณครับ
ที่เราสิรวม
3อัน3แพ็ค
เออคันเราสิได้เอาเนื้อหมูอย่างเดียวก็ได้
แพ็คหมื่น
ไปฟิตได้ไหม
เอาสำเนียง
แบบว่ามันกินได้หลายๆอย่างคละๆกันนะ
เอาย่างนี้ซ้ำ
คละๆกันหลายๆอย่างคิดน้ำกัน
เอาว่าเอาด้วยเนี่ย3 แพ็คหมื่น
เรียกก่อนนะ ฮะ
เตี๋ยวเลยเตี๋ยว มันมีไก่อยู่นี่เนี่ย
หาบ้างเด้อเอาตะกร้าเอา
พอแล้วครับ เอาเท่านี้แหละ
เจ๊ไงมันขึ้นหน่อยจ้ะ เจ๊ไงฟ้าขึ้นหน่อย
ครับ
ไม่ออกไงฟ้าขึ้นหน่อยก่อน บ่แม่นพุ่นแม่ไงบ่เห็นไล่ซื้อ ซื้อมันอยู่เทิงฟ้าไหม
เรียกเนี่ย
อันนั้นบ่ไปยังแล้วอันนั้นเพิ่นอ่านออกอยู่ดอก
ถุงในบาท
38คู่ละ
มาม่านะครับ
เอายี่ห้อนี้ตัวสิมักเป็นลังหรือว่าสิมักเป็นแบบเป็นลัง
จัดตามชุดเลยหมดแล้ว
พุ่นอยู่หัน5ห่อ3,000 5ห่อ3,000
หน่วยเขียว
ครับผม
มีหน่วยเขียวๆหน่วยแดง
เอามามันครบ5ห่อ
เลี้ยงก็มีเลย
เดี๋ยวน้องลองมาใหม่ ก้อยแซ่บๆขม
ครับผม
ผมเพิ่มอีก1,000มันว่า
ๆเออมี3,000หา3,000อันนี้เพิ่มโอ้ตัวนี้คน อยู่ในมือกันบ่ อันนี้ของโอเคได้น้องเด้อ
มาใหม่สูตรสดต่อไปว่าผม
ต่อไปสิได้เซ็ต
เพราะเป็นยัง ให้มันอยู่โตกับค่อยจังอันนั้นนะแล้วเจ้ามันเป็นศูนย์กระจายอยู่นี่
พร้อมนะครับแคปไกลผมนะครับ
เออครับ
ฝรั่ง
เราหัวใจหนึ่งก่อนครับ
นี่จัดมาเลย
บอกเลย
ต้องบอก
พอไหมขวดเดียวพอไหมจี
เฮ้ย
สามอย่างหมื่นแบบนั้นคือเอาหมูบดรวมเลยครับ หมูเอาอย่างเดียวนี่ แต่ที่มักอย่างที่ผสม
ให้อย่างแปลก
หมื่นนึงที่ว่าแพ็ค อันนี้ก็หมื่นเอออันนี้ก็สดหมื่นก็แบบคันที่มักที่เสร็จเอาเนื้อหมูเป็นกิโลนี่ก็ดีว่ะ คันตัวที่มักแค่หมูน่ะนี่
อันนี้โลนึง
เออ ตัวที่มักคือคิดมันก็ได้อันนี้มันของแค่พิษนะมันไม่ที่นี่มันไม่ครบสดนะ วิธีมักเสียห้องให้อยู่ในตะกร้าเพราะนี่ของไผ่เด้ผลยกพ่วงกับนี่ หัวใจหลอดลมปอดตับนี่หมด
หัวใจหลอดลม
อันนี้ขายแยกแพ็คละเท่าไหร่
4,000คือความหมายไอ้แหลกออกมาเนี่ยคือมันสิรวมอย่างอื่นนะ รวมหมูบดรวมหมูปลาหมึกจังสิสมองจังสิ
ครับ
เขากินหลายๆอย่างเขา อันตัวจะเอาอย่างเดียวตัวเอาเป็นกิโล
ก็จุ
ลาบก็ได้
ผม
มาไปเสร็จแล้วมา เบาอัพ เบาอัพบ่พอคำนี้นะเดี๋ยว
พอแล้วกินผู้เดียวนึง
ของหวานเจ้าดิ
ของหวานยังไม่ได้กินอยู่มือ ไข่ก้อนยังมา
12
ยังไม่ได้กินอยู่
27
53
27
93
27 37บ่าวออฟ37จ้า บ่าวออฟ37นะจ๊ะขอบินด้วย
เต็มของลูก พริกมากหรอ
มื่นเดียวเนี่ย
มื่นเดียวนี่นะจะไปอ้อม
ผักใส่ผมอย่างน้อยหนาวมากนี่มันสิบ่ค่อยมีขายเลยซึ่งผักซึ่งหยังอ่ะ มันเริ่มหนาวแล้วมันปลูกกันบ่ค่อยได้ เกี่ยวกันมากตัวมากย่างอีกคนนึงก็เนื้อเศษ ขึ้นเนื้อเศษนี่ เนื้อเป็นกิโล มักย่างมักเป็นเนื้อแดดเดียวมักเป็นนั่น อันนั้นยกพวงอัน12,000อันคุ้มก็ยังในต้มแซ่บว่านั่นก็หนึ่งซะก่อนค่อยไป เฮ็ดน้ำจิ้มจ้ะกินหลายคนแซ่บ
ตะกร้าตะกร้า
บ่แซ่บแล้วบ่ได้ยกจักเทียเนาะ
มือนี่บ่าวปูขึ้นเงียบเลยจัดดูจัดดู
บ่แซ่บแล้วบ่ได้ยกจักเทียเนาะ
ยกเว้ย
ยกจักเทียไหมหนาวจริงต้องหาอย่างอุ่น
แนะนำกันเด้อทีมงานผู้ใดมาใหม่อ่ะหาสตอกสเตย์มาใส่เด้อมันว่าแม่นหนาวธรรมดาเด้อ
อยากกินเอา
หนาวธรรมดา
อยากเมาก็ต้องหาซื้อมาเพิ่ม
อยากเมาต้องหาซื้อมาเพิ่ม จริง
ต้องหาซื้อมาเพิ่ม
นี่อย่างครับ
อันนะหน้ากากครับผม3 หน้า10,000อยู่ในถุงเดียวมี3หน้าเลยนะ
นี่เท่าไหร่ครับ
อันนั้น6,000ถ้าชอบกับแก้มต้องหน้ากากหมูนี่ สุดยอด ถ้าชอบกินไก่นะให้เอาไก่เป็นกิโลไก่ที่เป็นเนื้ออย่างเดียว อยู่นั่นน่ะอยู่ใต้ปลาหมึกนั่นแดงๆอยู่ตรงใต้ปลาหมึกเด้อแดงๆนั่นแหละ2 โลครึ่ง2 โล 16,000คุ้มเลยแหละ ตัวหนึ่ง 6,000มันไม่มีกระดูกด้วยนะ
อันนี้เท่าไหร่นี้
อันนั้น 5,000 จ้ะ
คือน่อง คือเนื้อคือทุกอย่างอยู่นั่นน่ะ อันนี้มันลอกกระดูกออกจะเหลือเท่าไหร่
เอียน มันกระทอก
ก็ได้แก้มครับ
จัดไปจัดไป
วัน ซื้อเสบียงยัง
อันเดียว
ไปซื้อเสบียงยัง
รวมไปเลยกันกินหลายคนนั่น กินหลายคนรวมๆไป
ก็วันนั้นผมทำข้าวต้มครึ่งเดียวเดียว
รีบเลยรีบเลย
กินบ่พอเลย
สามนาละหน้ากากหมู
มีแบ่ง
มันบ่แบ่งมันอยู่ในหั่นสามนาเลย10,000ตัวคุ้มเลยน่ะดั้งเวอร์ก็มีอยู่นั่น หนึ่งซะก่อนเด้อค่อย อยากย่างหันเพราะว่ามันสิมัน หนึ่งจังน้อยแล้วเราก็มาอบหรือว่าต้มซะก่อนแล้วก็ค่อยมา อบจังน้อยเพราะให้มันเราก็มาซอยเฮ็ดน้ำจิ้มสมๆยังไงโบกเก่งๆแบบนี้เราขาวก็มีเด้ไปพา องอาจเอาเรื่อยแหละ
เนี่ย
เราขาว
จัดเลย จัดเลย
หน่อยทิ้งหน่อยทิ้ง
ออกก่อน
เซมไม่มีอันนั้น
อันนี้ยังเดียว
ครับลง
สิโอนหรือจังไหน โอน10,000ครับผม
เนี่ยวันที่15ไปเกียร์
โทษเด้อหัวอ่ะ
ครับผม
ด้านนี้เลยของเอาเดี๋ยวใส่ถุงให้ ใส่ถุงให้ก่อน จะได้มือถนัด
ครับผม
ตอนนี้มันก็สิตามธรรมดาหน้ากากกันแหละก็คือมันก็สิมีเนื้อมีมันเนี่ย ก็คือกับแก้มก็อยู่นี่แหละกับเขาวก็อยู่นี่ แต่ว่าอยากให้คุ้มไอ้ว่าพวกเนี้ยพ่วงใส่พวกนี้มันคุ้มกว่า สุดยอดมันก็เลย
จะได้ก็ค่าหน้ากากนี่
10,000ครับผม
นะ
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
อันนึง
เอออันนึงมันมีสามหน้าแล้วไม่ถุงเดียว
โอ้มีสามนะ
เออ ถามนี่เด่นไม่เด่นซื้อกินดู ทีมงาน
ตัวกระเทียมไข่
คู่ห้าอันเดียว3,000
เอาเราคนหนึ่งครับ
เอา
หอมแดง5,000ต่างหาก เขาแยก บ้านเขาแยกเขาเลยนะ คุณหนีมาแพงบอกเลย แต่ว่าอันนี้คู่หา
เอาองอาจเอาอะไร
เอาอันนี้อันนึงพริกแห้งก็ได้
ไม่เอาครับไม่
พริกแห้งก็ร่วมได้
พริกแห้งร่วมไป
เออพริกแห้งร่วมได้มะขามเปียกร่วมได้
ใส่
พริกแห้งอยู่พุ่น ข้างหลังเจ้าหุ่นย่างไปลองพุ่น ร่วมได้ ทักถามได้อันใดคู่ได้คู่ได้เดี๋ยวบอก
นี่ของมาก
ใส่ถุงนี้
ของมากบ่กินยาก
ไม่ได้กินยากเลย
ตัว
โอนแล้วนั่นเลยเด้อโอนแล้วค่อยบอกว่าโอนแล้วจะได้ มะข้าวขาดตาเลยในต้อมช่วงนี้ เพราะว่า ครับผมโอเค10,000ครับผม เช็คตังค์ด้วย นี่แหละครับผมบรรยากาศพี่น้องเฮาก็ได้ วิวบรรยากาศสวยๆงามๆคือเก่าหุ่นบ้านเมืองเพิ่น ห่างบ้านห่างเมืองมาก็มาเฮ็ดมาสร้างอยู่จังซี่ล่ะคนไทยเฮา อยู่บ้านเขาก็เอิ้นพระเอกนี่บ่าวปุนี่ <laughs> มาพี่นี่เขาเอิ้นโอป้า <laughs> อยู่บ้านเฮาเอิ้นพระเอกมาพี่เอิ้นโอป้าครับผม บ่าวปูมาเกาหลีได้จักปีจักเดือนแล้วบอกพี่น้องเฮาดู
5 เดือนครับ
เพิ่งจะ5 เดือนแม่นบ่
แม่นครับ
เป็นจังไดเป็นแบบ หลง
หนาว
คิดฮอดบ้านหรือว่าคล้ายๆออกแหน่จักหน่อยแล้วบ่หรือจังได
คิดฮอดอยู่ครับคิดฮอดอยู่ครับ
โอ้ดูแลสุขภาพ
ช่วงนี้หนาวครับหนาว
ช่วงนี้บรรยากาศ ใบไม้สีเริ่มเปลี่ยนสีแล้วพี่น้องเดือน10เข้ามาแล้ว
โอ้มีแต่ถุงใหญ่บ่อัน
โอ้มี6,000 6,000มีครับผมมีให้เลือกทุกอย่าง นี่แหละ บรรยากาศพี่น้องเฮา ปรึกษาหากัน
อันนี้3
3 แพ็คหมื่น3 แพ็คหมื่น
มา
ชิ้นเดียวเหรอ
บอกว่าอันนี้รวมไหม
คู่เดียวคู่เดียวมาม่าหมดหรือยัง
มาม่ายังอยู่เลยยังครึ่งหนึ่งเลย
5,000นะครับ
ครับผม
อันนี้เท่าไหร่
43
43
คู่เดียวจ้ะ
อันนี้เขาจะบัตร
สามอันหมื่นอันเดียว4,000รวมได้อยู่น้ำกันหั่น ถึงขนมเลียนเม็ดก็รวมได้ ข้าวเหนียวข้าวตอกข้าวเลียนเม็ดหั่น กล้วยพุ่นก็รวมได้วู้ปลาวานพุ่นก็รวมได้พุ่น พุ่น หรือว่าสิเป็นขนมขาไก่พุ่นก็รวมได้วู้น
นั่นน้ำเพจอีหยังซื้อเพจ
บ่าวนุครับผมบ่าวนุคนอุดรเข้าไปในช่อง YouTube เข้าไปในช่อง YouTube เลย ภาษาไทยเลยบ่าวนุคนอุดรครับผม เพราะว่า พาสปอร์ตมันเพราะว่าเขาแจ้งเกิดอยู่อุดรนะเขาสิไปตัวเขาบ่ได้เด้ แต่ซุมื้อนี่บ่แม่นหยังนี่ เขาเปลี่ยนเป็นน้องบัวแล้ว <laughs> นะเอา <laughs> ลูกชาย มื้อนี้ลูกชายคนโกครับผม
ลูกยืนเลยก่อน
จัดไป ชายโทน หนาวแล้วเด้อพากันดูแลสุขภาพเจ้าของเด้ออย่าพากัน
เอาบนแพ็ค
35ของรวมเนาะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวแพ็คนึงครับ
เส้นก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง เอาโอ้โหวะอันนี้แม่นมัน
แม่นครับ
โอ้อ่ะ ที่ไหน
ผมมาอยู่ไรผมคิดว่านะมันเป็น
มัดเดียวหรือว่ารวม
เดียวครับ
24 33 16 36 43 43เป็น45กินหลายหลาย
45
45
หนาหนาวออกกำลังกายไว้แล้วพ่อ
ลูกชาย
เขาวันนั้นยังเดียว
กินค่อย
ครับ
อันนี้เป็นรวมแยกออกมาอันนี้เดียวแยกออกมา
รวม
วันนี้มืดเร็วแป๊บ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 มืดอีกแล้วมืดบ่ตกอะยังไข่อยู่นี่มืดยังสิขึ้นอยู่นี่
ที่รวมติด
ยัดเข้าถุงเลยอันนี้รวมยัดเข้าถุงเลย อันนี้เด้
ตัว
ส่วนตัว หมื่น 20,000 25,000ส่วนตัว25จ้า
มีเลือดด้วยเว้ย มือมันดีมีเลือดมันนั้นลืมเลือด
เดียว
ญาติกันอยู่
ส่วนตัว
ทุ่งเดียวญาติกันอยู่
25,000คันรถให้ท่านได้ไปเขาออกมาเอา ท่านออกมาเอา
ไอ้พวกว่าที่ลาบกันลาบคิดที่หลังอะนะ
ส่วนตัว 25
บ่มีแล้วเนาะ เจ้าของคุณผู้ลาบบ่เอาเองเมีย
เดียว25นะจ๊ะ ต้องเหลือเดียวขึ้นหลายคนร่วมหน่อยดิ อันใดแซ่บๆ เขาก็หากิน บ่เป็นหยังดอก น้องนุ่งเขาก็
ขอบคุณค่ะ
เป็นเดียวเป็นเดียวเบิด อยากกินอะไรก็จัดไป เอา พอแล้วเนาะ
จำชื่อไม่ได้ ชื่ออะไรนะ
เป้ครับ
โอเค 3 8 18 จ้า
เป้ เป้ อาทิตย์แล้ว เอ้ย
มาเป้ 18 จ้า ขอบุญด้วย
จำไม่ได้
มันชะนอน
ครับ
เจเซฟ มันชะนอน มันชะนอน
ขนม ขนม ก็อยากแถมน้องส่งด้วยกัน
ครับผม ฮะ ผู้ใด อ๋อ นี่แหละครับผมพี่น้อง หลังจากซื้อกับข้าวกับน้ำเสร็จเรียบร้อย บ่าวนุก็สิได้เดินทางต่อครับผม นี่แหละวิถีชีวิตของพี่น้องเฮา อยู่ในเมืองนอกเมืองนาครับผม อยู่เกาหลีครับผมพี่น้อง นี่แหละก็คือแคมป์ความเป็นอยู่ครับผม เลิกการเลิกงานมาก็หากับข้าวกับน้ำกินกัน อันใดแซ่บๆ นัวๆ ก็หากินกัน แล้วก็พักผ่อนครับผม มื้ออื่นเฮ็ดงานต่อ อ้าว ก็คอยติดตามไปว่าบ่าวนุสิพาไปหม่องใดแน่ ก็คอยติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้บ่าวนุนำเด้อ คนอีสานบ้านเฮาครับผม ช่องบ่าวนุคนอุดรครับพี่น้อง ก็คอยติดตามกันยาวๆ กันไปครับผม ฝากไว้คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ